สวัสดีครับ มาพบกันตอนสายๆครับ วันนี้วันพฤหัสครับ ก็หลังจากเมื่อวาน เมื่อคืนเมื่อวานครับฝนตกรินมาไม่เยอะครับ แต่วันนี้ ฝนเริ่มมาแล้วครับ ฝนมืดตึ๊บมาเลยครับวันนี้คิดว่าวันนี้น่าจะตกแรงครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังเกี่ยวข้าวตากข้าวก็ รีบเก็บข้าวด่วนนะครับ เพราะว่าฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวมาดูมะละกอครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้จะเก็บให้แม่ค้าครับ ว่าพอมีหรือเปล่า แม่ค้าสั่งเยอะครับมะละกอช่วงนี้ ต้นสูงแล้วครับ ก็จะเก็บลำบากหน่อยหนึ่ง นี่มีต้นลูกใหญ่ๆครับ ก็เป็นค้างถั่วเก่าครับ ฉีดยาไปแล้วก็หญ้าขึ้นมาอีกแล้วครับ แต่มะละกอที่ผมปลูกไว้ก็3 ปีแล้วครับ ก็ยังดกอยู่เหมือนเดิมครับ ลูกนี้ แม่ค้าตำส้มจะไม่เอาครับ มันจะสุกแล้ว ก็จะเอาลูกขนาดนี้ครับ ขนาดนี้แล้วก็ขนาดนี้ครับ ลูกกิโล2 กิโลครับ กำลังดี ถ้าเป็นมะละกอตำส้มครับ ถ้าอยากให้อร่อยครับ ต้นต้องสมบูรณ์ครับ ถ้าต้นไม่สมบูรณ์ต้นเป็นโรค เอาไปตำส้ม มะละกอเขาจะไม่กรอบเขาจะเหนียวแล้วก็จะแก่นครับ แต่มะละกอผมปลูกไว้ต้นไม่เป็นโรคครับ เอาไปตำส้มก็จะกรอบแล้วก็จะอร่อยมากครับ จะอร่อยมากครับ ถ้าต้นไหนเป็นโรคผมจะตัดทิ้งเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลามครับ สุกแล้วครับลูกนี้ ลูกนี้มะละกอสุกแล้วครับ สุกแล้วปล่อยให้นกกินครับ เพราะว่ามันไม่หวานลูกใหญ่ ต้องลูกเล็กๆครับ วันนี้ก็มาชมสวนครับ ดอกไม้สวยมากมากเลยครับ ดอกไม้เยอะมากครับ อยู่ข้างๆสวนครับ ก็เป็น บรรยากาศบ้านสวนครับวันนี้ ท้องฟ้าตั้งแต่เช้าไม่มีแดดเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็จะตกแล้ว วันนี้อากาศดีครับ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวไม่เย็น อากาศกำลังพอดีครับ เพราะว่าฝนมันจะตก หอมเลยครับ ก็เป็นสวน เดี๋ยวไปดูมะละกอที่ผมปลูกปีนี้ครับ ยังไม่ เพิ่งออกดอกครับ ตัวนี้มะละกอผมปลูกไว้ปีนี้ครับตัวนี้ยังไม่เห็นว่าดอกยาวครับ คิดว่าน่าจะเป็นมะละกอพวง เป็นพวงแล้วก็ก้านจะยาวครับ แต่ตอนนี้ติดลูกแล้ว แต่รู้ว่าลูกกลมครับ เดี๋ยวจะมีลูกยาวกี่ต้นไม่รู้ครับ นี่แบบนี้ยังไม่รู้ว่าลูกยาวหรือลูกกลมครับ แต่ต้นนี้รู้แล้วครับว่าเป็นลูกยาวครับ ต้นสมบูรณ์ครับ ต้นเตี้ยครับ ออกดอกติดลูกแล้วครับ ออกดอกแล้วครับมะละกอ ต้นเตี้ยๆมีจะห้าหกต้นครับ นี่ครับฝนจะมาแล้วครับ เพื่อนๆ ที่ไหนฝนตกบ้างครับช่วงนี้ ตอนนี้ที่บ้านสวนผมฝนกำลังจะมาครับ ฝนจะตกแล้วครับ คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ